เรื่องนี้มันความทรงความแซ่บอะไรขนาดไหนคะหลายคนก็บอกว่าแหมดูเป็นสาวเชียว
<laughs> เป็นสาวเชียวก็จริงๆในเรื่องเนี้ยเป็นเด็กมหาลัยนะคะ
อ่า
ที่เห็นยังแบบวัยอ้อๆอยู่21อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นยังไงบ้างได้กลับไปใส่ชุดมหาลัยอีกครั้งหนึ่ง
ก็ยังรอดอยู่นะ <laughs> พอใส่แล้วก็แบบเออยังโอเคได้อยู่ทุกคนก็รู้สึกว่าเออใส่มาแล้วก็ยังโอเคกันอยู่ค่ะ
มีเขินๆเบาๆไหมถึงแม้ว่าจะไม่ได้ขนาดนั้นหรอกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เขินรู้สึกว่ายังเด็กอยู่ค่ะ <laughs>
แล้วในเรื่องของความแซ่บเรื่องนี้ล่ะคะมันเยอะมากน้อยขนาดไหนสำหรับตัวของเรา
ในเรื่องนี้ก็ถือว่าแบบเออก็ แซ่บอยู่ได้อยู่ค่ะก็ มีเล่นฉาก love scene ครั้งแรกที่เล่นก็คือแบบเล่นเล่นจริงอะไรเงี้ยเป็นครั้งแรกเลยที่เล่นแบบรุนแรงแล้วก็รู้สึกว่าเออก็แรงดี
ไอ้ที่บอกว่าเล่นจริงมันถึงขนาดไหน
คือจริง
อ่ะยังยกตัวอย่าง
คือจริงๆแล้วว่ามันจะเป็นฉากเหมือนกับว่าเป็นฉาก love scene เบาๆนี่แหละค่ะ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วว่าผู้กำกับกับโปรดิวเซอร์เขาก็มี stand-in ให้แล้วเขาก็โทรมาถามก่อนว่าเออปันปันแบบคิดว่าจะเล่นได้ขนาดไหนประมาณไหนเบอร์ไหนอะไรเงี้ยหนูก็บอกว่าเออก็เอาแบบไม่น่าเกลียดให้เห็นว่าเป็นเราแล้วก็เป็น stand-in ไว้ก็ได้แต่พอตอนถ่ายจริงก็คือแบบวู้ take เดียวจบไปเลย
เราต้องเล่นจริง เราต้องเล่นจริงกับ love scene นั้นหรือยังไง
ก็มันไม่ได้ love แบบมันไม่ได้แบบไม่ได้อะไรโป๊เปลือยมากแต่มันก็คือเหมือนกับใช้มุมด้วยแล้วก็บวกกับการแบบหันหน้าไปหันหน้ามาตอนจูบตอนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยดูเหมือนจริงมากอะไรเงี้ย
อ่า
มันคือ
พอได้ดูตัวเองย้อนหลังแล้วก็ทุกคนก็โอ้
จริงๆมันต้อง improvise ไปเองไหมหรือว่า
จริงๆมันก็มีบทให้ตามค่ะใช่ว่าประมาณนี้แต่ว่าเข้าไปประมาณนี้มีคนนี้มาขยับประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆต้องมี stand-in ก็คือไม่ได้ใช้ stand-in เลยก็คือเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เล่นบท
อยาก
love scene ใช่
ก็ถือว่าเยอะเลยด้วยเล่นแล้ว
อันนี้
ไม่เยอะไม่จริงๆไม่ได้เยอะมากค่ะไม่ได้แบบว่าเป็นรัก
ไม่ได้ถึงเนื้อถึงตัวขนาดนั้น
ไม่ได้เปลืองตัวขนาดนั้นแต่ภาพมันออกมาแล้วมันดูแบบ
เออใช่แต่ว่า ใช่ใช่ค่ะคือภาพเบื้องหลังที่เราเห็นตอนที่เราเล่นน่ะมันเร็วมากแต่ว่าในกล้องมันพอไป slow ด้วยมันก็เลยดูแบบว้ายเห็นแล้วก็เขิน
อ่ะแล้วพอเราดูตัวเองเล่นเรารู้สึกยังไงเอามือปิดตาข้างหนึ่ง
ปิดตาค่ะปิดตาตอนที่ทุกคนดู playback กันแล้วดูแล้วก็แบบ oh my god oh my god ใช่
อันนี้เข้าเล่นกับใคร
เล่นเล่นกับพี่นาค่ะแบบ
อ๋อ
นี่นะ
แวบแวบเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ
อย่างที่บอกว่าเราไม่เคยเล่น love scene อะไรเงี้ยมาก่อนแล้วทำไมเรื่องนี้ถึงเราอยากลองเล่นแล้ว
ไม่จริงๆก็ไม่ได้จะเล่นจริงๆก็บอกเขาว่าเอาแค่เห็นเป็นเราแล้วก็เขามี stand-in เตรียมแล้วยืนอยู่ข้างๆแต่ว่า <laughs> พอเล่นไปเลยก็ take เดียวแล้วมันก็ฟืดไปเลยจบเลยได้
ในสัดส่วนในเรื่องนี้เราเยอะ กระฉาก love scene อ่ะ
โอ้ยจริงๆไม่เยอะค่ะคือเรื่องนี้ไม่ใช่ซีรีส์เหมือนชื่อเรื่อง One Night Stand นะคือเหมือนกับว่ามันเป็นแค่ฉากหนึ่งที่โผล่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นซีรีส์โป๊เปลือยอะไรใช่เป็นซีรีส์ฆาตกรรมค่ะ
อ่ะขนาดปันปันดูเองปันปันยังว้าวเลยแล้วถ้า คนข้างกายเราดูแล้วเขาจะรู้สึกแบบ
เขาจะดูได้ไหมล่ะ
หมายถึง
คนรู้ใจของคุณน่ะ
อ๋อถ้าเขาดูก็คงไม่ต้องดู
จะบอกไม่ให้ดูหรือว่าเขาจะไม่ดูเลย
<laughs> จริงๆหนูส่งไปให้นะ
อ้าวจริงเหรอ
โอ้ดูถ่ายเสร็จหนูก็ส่งไปให้หนูบอกหนูก็พิมพ์ไปคำหนึ่งว่าว้าว
จริงเหรอ
เออ
เขาก็พิมพ์มาว่าว้าวกลับมาแล้วก็จบไม่ได้มีอะไรไม่ได้ติดใจอะไรเข้าใจ
แต่จริงๆตัว ไม่ได้เคยแบบว่าพูดแล้วก็ไม่อยากให้เล่นจริงๆก็อะไรอย่างนี้
ก็จริงๆก็เคยพูดนะคะว่าแบบเออถ้าเล่น love scene ก็ไม่ต้องเล่นก็ได้มั้งอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบไม่เล่นแล้วหนูทำอะไรกินน่ะ <laughs>
แต่ก็คือ เขาก็โอเคเข้าใจว่ามันเป็นงานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็เข้าใจก็คงแบบปิดหูปิดตาเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะก็เคยถามว่าแบบอ้าวไม่ให้เล่นละครแล้วให้ทำอะไรอ่ะให้ตังค์ไหมอ่ะก็ไม่ให้ต้องทำปะ
เอ้า
เออ
เออชอบ
ต้องทำงานหากินเองอะเนาะ
เออ เออก็ต้องทำงานแล้วไม่ทำแล้วทำอะไรกินเอาอะไรกิน
อุ้ย
ไม่แต่หลายคนมองว่าเราเป็นนักแสดงทั้งนักธุรกิจ
เออ
เราชอบเปิดธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อภารกิจทำไปเรื่อยตอนนี้ยังไม่มีอะไรค่ะตอนนี้ต้องหากินตรงนี้ก่อน <laughs> ต้องถ่ายก่อนค่ะ
เออแต่ยังไม่แต่งงานใช่ไหม
ยังไม่แต่งค่ะยังใส่ชุดนิสิตอยู่เลยแต่งอะไร
ไม่พี่ตกใจไงเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีคุกเข่าอีกเดี๋ยวช่วงนี้ดาราชอบคุกเข่า
เป็นกระแสเราไม่ค่อย in trend ไม่เป็นไร
อย่าเห็นนะปัน
เรา อย่าให้เห็น
อาทิตย์หน้าคุกตกใจนะ
ไม่เราอยู่ของเราอย่างนี้ยังเรียนหนังสืออยู่เลยค่ะใช่
แสดงว่ามันยังเป็นแฟนในระยะไกลของเรา
หมายถึงว่าก็ยังไม่ได้คุยกันคือก่อนที่คนจะมาคุกเข่ากันเนี่ยเขาก็ต้องมีคุยคุยเกริ่นกันก่อนแต่ของเรามันไม่มีการเกิดมีการอะไรเพราะงั้นมันไม่น่าจะเกิดขึ้นค่ะ
โอ้ยอันนี้ไม่ได้พูดเพื่อให้เขาแบบว่าเตือนสติเขาว่าคนจะมา
ไม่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 จริงๆยังไม่เกิดขึ้นเร็วๆนี้ยังไม่ค่ะใช่ระยะยาวไม่รู้ไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะ
อ่า
แต่พ่อเราไม่ห่วงใช่ไหม ถ้าจะต้อง
ห่วงพ่อก็คงห่วงนะแต่ว่าพ่อช่วงนี้พ่อเขาก็ enjoy ชีวิตเขาอยู่ ไม่ค่อยเจอเหมือนกัน
อ๋อ
บอกไปนะ
เอา
พ่อเขา enjoy แบบปาร์ตี้อยู่
นี่เธอมาตึงใส่ข้อปั่นคนอื่นนะ
ไม่พูดให้ฟังเฉยๆว่าแบบหมายถึงว่าช่วงนี้คุณพ่อเขาก็แบบ enjoy ชีวิตเขาเขาเรียนลงคอร์สหลายคอร์สเนี่ยค่ะเขาก็มีชีวิตของเขาใช่ใช่ใช่
เราต้องเบรกไหมเพราะว่าเราก็ห่วงเขาในเรื่องสุขภาพอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออก็ไม่รู้ทำไงแล้วค่ะใช่
หรือว่าเขาหมดห่วงเพราะว่ามีคนดูแลลูกสาวแทนเขาแล้ว
เออไม่น่าเกลียดจริงๆหนูคุยกับพ่อทุกวันหมายถึงว่าคุยคุยแชทกันทุกวันอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะแค่ไม่ได้เจออะไรเงี้ยหนูก็อยู่คอนโดด้วยแล้วก็คุณพ่อเขาก็แบบใช้ชีวิตคนละเวลากับเรานิดนึงเหมือน time zone มาคนละ time zone กันอะนึกออกปะคะใช่หนูตื่นเช้าเขานอนเช้าอะไรอย่างเงี้ยสลับกัน
โอเคขอบคุณค่ะลูกถ่าย
<laughs> ขอบคุณค่ะ